ท่านผู้ฟังคะพูดถึงเรื่องของผลไม้นะคะทุเรียนบ้านเราเนี่ยมีรสชาติอร่อยนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีทุเรียนบางนราค่ะที่ขึ้นทะเบียน GI ตัวใหม่นะคะเนื้อละเอียดรสหวานกลมกล่อมสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรกว่า 2,500 ล้านบาทค่ะเรื่องนี้นะคะนายณพินทรศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยค่ะมุ่งมั่นยกระดับเศรษฐกิจบนพื้นฐานแห่งอัตลักษณ์และภูมิปัญญาไทยนะคะโดยการขึ้นทะเบียนและการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานรากค่ะรวมทั้งสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชนผ่านเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสินค้านะคะล่าสุดค่ะกรมทรัพย์สินทางปัญญานั้นได้ประกาศขึ้นทะเบียนทุเรียนบางนรานะคะเป็นสินค้า GI ลำดับ 4 ของจังหวัดนราธิวาสต่อจากสินค้าปลากุเลาเค็มตากใบลองกองตันหยงมัดและข้าวหอมกระดังงานราธิวาสนะคะที่ได้รับการขึ้นทะเบียน GI ไปก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นสินค้า GI ทุเรียนไทยที่ขึ้นทะเบียนเป็นลำดับที่ 18 ค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน GI มากที่สุดนะคะสำหรับทุเรียนบางนาราเนี่ยเป็นทุเรียนพันหมอนทองก้านยาวชะนีและมูซังคิงค่ะที่มีลักษณะเนื้อค่อนข้างละเอียดเนื้อสีเหลืองหรือสีเหลืองเข้มรสชาติหวานมันนะคะมีกลิ่นหอมกลิ่นเฉพาะตัวตามสายพันธุ์ค่ะปลูกในแถบพื้นที่ลุ่มน้ำสายบุรีและบริเวณเทือกเขาสันกาลาคีรีครอบคลุมพื้นที่ใน9อำเภอของจังหวัดนราธิวาสค่ะได้แก่อำเภอสุขิรินอำเภอจะแนะอำเภอศรีสาครอำเภอรือสออำเภอระแงะอำเภอแว้งอำเภอสุไหงปาดีอำเภอเจาะไอร้องและอำเภอบาเจาะซึ่งทุเรียนที่ปลูกบริเวณนี้เนี่ยนะคะก็ได้ชื่อว่าเป็นทุเรียนคุณภาพดีเนื่องด้วยวิถีของเกษตรกรค่ะที่ปลูกผลไม้แบบผสมผสานแล้วก็พัฒนาสู่การปลูกทุเรียนเป็นพืชหลักนะคะต้นทุเรียนจึงได้รับการบำรุงรักษาอย่างดีค่ะประกอบกับความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ด้วยนะคะนั่นก็คือดินดีน้ำดีอากาศดีตั้งแต่ภูเขาจนถึงที่ราบลุ่มแม่น้ำสายบุรีอีกทั้งก็มีป่าฮาลาบาลาด้วยนะที่มีความอุดมสมบูรณ์ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นอเมซอนแห่งเอเชียค่ะโอบล้อมพื้นที่ก็ทำให้ทุเรียนบางนาราเนี่ยมีคุณภาพดีเนื้อละเอียดและค่อนข้างแห้งเคี้ยวละมุนลิ้นนะคะรสชาติหวานมันกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์จนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายค่ะมีการนำผลผลิตทุเรียนไปขายในงานต่างๆนะคะทั้งในประเทศต่างประเทศก็เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทุกปีจนสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนกว่า 2,500 ล้านบาทต่อปีนะคะปัจจุบันมีสินค้าที่ขึ้นทะเบียน GI ทั่วประเทศแล้วนะคะ212 สินค้ามูลค่ากว่า 76,000 ล้านบาทต่อปี ทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญานั้นก็จะเดินหน้าผลักดันการขึ้นทะเบียน GI ไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยจัดทำระบบควบคุมคุณภาพสินค้า เพื่อรักษาคุณภาพและมาตรฐานของสินค้า และก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมกันสนับสนุนผู้ประกอบการ GI และอุดหนุนสินค้า GI ไทยค่ะ ท่านสามารถติดตามข้อมูลสินค้า GI รายการต่างๆ แล้วก็ข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องได้นะคะ ที่เพจ Facebook GI Thailand หรือสอบถามเพิ่มเติมโทรสายด่วนค่ะ กรมทรัพย์สินทางปัญญา 1368 และนี่ก็เป็นทุเรียนบางนรานะคะ เป็นน้องใหม่นะที่เนื้อละเอียดรสหวานขายแล้วนะ 2,500 ล้านแล้วค่ะ